ส่วนตัวโดยเทคนิควิธีการที่ผมใช้ก็คือแห้งบนเปียก มันเหมาะกับการเขียนซ้อนไปซ้อนมา เพราะว่าในจังหวะที่เปียกอยู่สามารถเอาสีแห้งเข้าไปเน้นรายละเอียดได้มากขึ้นครับ เราเลือกจะเชื่อมต่อระหว่างดอกกับ background ให้เห็นคุณค่าของความเป็นสีน้ำก็คือว่าซึมไหลมีการใช้น้ำเยอะ มีการตั้งกระดานเอียงไหล ทีนี้ตรงน้ำไหลซึมเนี่ยฮะมันน่าจะเป็นเสน่ห์แล้วก็เข้าถึงปรัชญาของความเป็นสีน้ำมากครับ
ผมใช้พู่กันกลมเป็นหลักนะครับ เทคนิคก็คือเปียกบนแห้งพื้นฐานธรรมดาเพียงแต่เลือกใช้สีวิธีเขียนก็คือจะเขียนแบบไม่ชัดนักที่ไม่ต้องคิดถึงความจริงมากนัก คุณสมบัติของสีน้ำให้เกิดคราบด่างดวงรอยซอฟรอยนุ่มมั่งปล่อยชัดบ้าง มันจะได้ดูสะดุดขัดกันนะครับให้ภาพมันตื่นเต้นมากขึ้นครับ
คืออย่างที่เราวาดสีน้ำกันมานะอาจารย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีทั้งสอนมีประสบการณ์ทั้งการสอนแสดงงานก็ในวงการสีน้ำผมคิดว่าทุกคนตอนนี้ก็น่าจะรู้จักเรา แต่ก็อยากย้อนถามว่าเอ๊ะทำไมอ่ะทำไมเราถึงมาวาดสีน้ำกัน เห็นแล้วในมุมมองของอาจารย์อาจารย์มองยังไง
ก็สีน้ำเนี่ยมันเป็นเสน่ห์และมีความท้าทายนะ เป็นความรู้สึกหลังจากที่เคยเขียนภาพสีน้ำมัน พอเขียนภาพสีมันโดยเฉพาะภาพคนเหมือนมันทำให้เกิดความรู้สึกว่ามันมีเพดานมีจุดจบ จบของมันสูงสุดของมันคือเหมือน
เหมือน
มันไปต่อไม่ได้แต่พอมาลองใช้สีน้ำแล้วเนี่ยความชุ่มความใสความไหลซึมความเสรีภาพความอิสระมันทำให้ไม่มีขีดจำกัด
ครับ ครับ
มันมีสิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเยอะไอ้ตรงนี้มันเป็นเสน่ห์นะที่ผมชอบแล้วก็อย่างอาจารย์อดิศรเนี่ยจะคิดเหมือนกันหรือเปล่า
คือโดยส่วนตัวผมอ่ะก็ก็คล้ายๆกับอาจารย์แหละแต่ว่าที่ชอบแรกๆเลยก็คือมันสะอาดสะอ้านเขียนในห้องได้สีสันมันเล็กน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เวลาเราวาดเนี่ยเหมือนมันปลอดภัย
ใช่ อ่าใช่ อ่า
อ่ามันปลอดภัยกว่าอย่างพวกสีน้ำมันมันจะมีเคมีอย่างเงี้ยสีน้ำเหมือนจะปลอดภัยมากที่สุดอะไรเงี้ยแล้วมันเห็นคุณค่าระหว่างกระดาษรองรับกับสีทำหน้าที่ร่วมกัน
ใช่ ใช่ แล้วก็สีน้ำมันเสน่ห์มากๆเลยก็คือแบบ เอาน้ำช่วยโดยที่เราไม่ต้องออกแรงมากมายมันใช้น้ำเป็นตัวละลายช่วยช่วยขยายพื้นที่ในการระบายโดยที่มันมีลักษณะของสีน้ำมันที่เรียบง่ายบางใสชุ่มฉ่ำไหลซึมไหลย้อยไอ้สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ดูแล้วสบายใจ
นี่พอมาถึงตรงเนี้ยสไตล์การวาดของเราเอ่อวัสดุอุปกรณ์พู่กันไหมมีผลไหมอะไร
มันมีหลายอย่างเลยนะไอ้ที่การจะมาเป็นสไตล์เราได้เนี่ยตัวผมก่อนที่จะเป็นสไตล์เนี่ยพอระบายเรียบเรามีความความชอบในการชุ่มผมก็เลยติดพู่กันกลมใหญ่ๆต้องการให้ ระบายทิ้งแล้วให้น้ำมัน กระจายฟู ถ้าเกิดเราใช้พู่กันเล็ก ตลอดทั้งรูปเนี่ยมันจะกลายเป็นติดรายละเอียดมันก็จะไม่สนุกคุณสมบัติสีน้ำไม่ออกดีที่สุดคือใช้พู่กันใหญ่ลดทอนอัตโนมัติพอลดทอนปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นภาพที่ตัดทอนคือไม่ต้องเขียนชัดก็คนดูก็จะเดาต่อหน่อยนึงคนสร้างสร้างเราก็เกิดการรับรู้ร่วมกันไม่น่าเบื่อแต่นี้มันเป็นที่ที่คนสนใจมากก็คืองานของอาจารย์อดิศรเนี่ยมันไม่ได้ใช้พู่กันเหมือนที่ผมใช้หรือคนส่วนใหญ่ใช้เนี่ยผมอยากรู้ว่ามันมันเป็นมันมายังไง
ที่จริงแล้วไปแอบเก็บความรู้มาในห้องอาจารย์แหละตอนนั้นตอนนั้นก็หิ้วกระเป๋าให้อาจารย์อาลีเข้าไปในห้องอาจารย์อาลีก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยอาจารย์บรรลุทำวิจัยเชิงสำรวจไว้แล้วก็ดูซิว่าศิลปินไทยอ่ะเขาใช้อะไรกันบ้างใช้เทคนิคอะไรใช้พู่กันแบบไหนตอนนั้นเพื่อนอาจารย์กมลก็รู้สึกเอาพู่กันมามั้งเป็นพู่กันแบนตัดเฉียงแล้วอาจารย์อาลีก็โยนมาให้ว่าเฮ้ยไอสอนเนี่ยเอากับงานอาจารย์บรรลุมาสิแล้วก็ขยายผลขึ้นมาตอนนั้นเรากำหนดเทคนิคสีน้ำเป็นเปียกบนเปียกเปียกบนแห้งแห้งบนเปียกแล้วก็แห้งบนแห้ง
อ่าใช่
อาจารย์อาลีบอกว่าเนี่ยทั้งประเทศไทยเลยแห้งบนเปียกไม่ค่อยมีคนใช้
ใช่พูด
อ่าแล้วแล้วแล้วก็เอาพู่กันใยสังเคราะห์ที่ที่ที่ให้มาตอนนั้นมาใช้ทีนี้พอมองว่าพอมาเป็นเรามาเป็นสไตล์ด้วยด้วยอุปกรณ์ด้วย
ใช่
วิธีการระบายของอาจารย์จะเป็นเปียกบนแห้งเป็นส่วนใหญ่อย่างของผมเป็นแห้งบนเปียกไอ้ไอ้สไตล์มันมีเรื่องของคิดเราส่วนตัวอย่างบางคนบอกจิตวิญญาณหรือบอกเออเป็นแนวคิดอาจารย์มีแนวคิดพิเศษไหม
ใช่ เอาแบบตรงๆเลยคือผมใช้น้ำหนักของสีเป็นหลักแน่นอนละสีมันมีทุกอย่างสีหลายๆสีอยู่ในทุกที่
ครับ
ฝั่งเงาผมก็เน้นว่าน้ำหนักความเข้มเท่านี้นะจะใช้สีแดงเหลืองน้ำเงินเขียวน้ำตาลอะไรก็แล้วแต่ให้มีความเข้มเท่ากับฝั่งที่เราต้องการ
อ๋อ
อ่าน้ำหนักทำตั้งนั้นในขณะเดียวกันฝั่งแสง ผมก็เอาสีหลายๆสีเนี่ยทำให้มันอ่อนเท่ากันมันอยู่ในฝั่งแสงมันก็จะได้สีหลายสีมันก็กลายเป็นสไตล์ของผมที่แบบผมจะเล่นสีสนุกสนาน
คืออาจารย์มองข้ามความเหมือนไปเลยอาจารย์มองเรื่องการนำเสนอสีสันอย่างอย่างของผมเนี่ยก็มองอย่างอาจารย์นี่แหละแต่ว่าพอเอาเทคนิคนำพาแล้วเนี่ยของผมเพื่อมันต้องเปียกนะอาจารย์พื้นมันเปียก
ใช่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 
มันมีเวลาเรื่องความชื้นจำกัดแรกๆผมก็แบบเอ้ยคลำอยู่เอ้ยจะจะควบคุมยังไงอ๋อลืมไปว่าอ๋อเราเวลาเราวาดรูปเราจะเปิดเพลงไปด้วยพอหนึ่งเพลงผมก็กำหนดว่าโอ้หนึ่งเพลงประมาณสักสี่นาทีห้านาทีเราจะควบคุมความชื้นจากจากเพลงเนื่องจากพู่กันมันเป็นใยสังเคราะห์
ใช่ อืมอืม
เวลาเราตักเนื้อสีมามันก็จะติดมาเป็นก้อนเลย
เออเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้
อ่าพอเป็นก้อนแล้วเอาน้ำสักหยดหนึ่งตีซ้ายตีขวาใช่เพราะว่าเนื่องจากความเป็นแบนมันจะสวิงทั้งซ้ายและขวา
ใช่ ใช่สองด้าน
อ่า ใช่ใช่พอมันเป็นเนื้อครีมปั๊บพื้นกำลังเปียกและรอพอดีพอลงไปปั๊บมันจะนุ่มพอดี
อ่า มันสัมพันธ์กันหมดเลยพื้นขนาดนี้สีเหนืดขนาดนี้แล้วประกอบเพลงอีกโอ้โห
คือถ้าคนมาดูนิทรรศการเราหรือมาเห็นงานสไตล์แบบนี้คือมันน่าจะสร้างความบันเทิงอะครบเครื่องเหมือนฟังออร์เคสตราว่าโอ้มันมีดนตรีหลายชิ้นอย่างเงี้ยในมุมมองของอาจารย์แล้วเนี่ยความ
ใช่
Im-Aem Kasemสีของอาจารย์บรรลุวิริยพรประภาสเนี่ยที่มาใช้ในสีน้ำเนี่ยอาจารย์มุมมองของอาจารย์อิ่มยังไง
คือคำ รู้สึกอิ่มในการเขียนภาพนะมันมัน Im-Aem Kasem-Si ก็คล้ายๆว่า พึงพอใจเพียงพอเกษมศรีก็มันคล้ายสนุกสนานร่าเริงอะไรประมาณนั้นนะของอาจารย์ดิ
อย่างอย่างของผมเนี่ยมองว่าคือคือเราตีความคำว่าอิ่มก่อนอิ่มมันเหมือนทานข้าวอิ่มกินอะไรอิ่มอะไรเงี้ย เออเคยเคยมองว่าเอ้ยอิ่มมันก็คงเหมือนคล้ายกับประสบการณ์อ่ะเหมือนเราเราทำมาจนชินว่าเฮ้ยแค่นี้แหละพอพอเห็นงานล่าสุดเนี่ย
ใช่
เราเคยมีประสบการณ์แล้วเนี่ยว่าเฮ้ยมันจะไปอย่างเงี้ยแล้วเราจะแก้ปัญหายังไงทีนี้ไอ้คำว่าเกษมศรีก็คงตรงนี้แหละอาจารย์ก็เหมือนว่าการป้ายน้ำจุ่มน้ำแล้วเหมือนการละเลงเหมือนการเล่น
อ่า มันเป็นที่มาของเราเขียนรูปกันเนี่ยมันมันไม่ใช่แค่ไหนแค่ไหนมันมันต้องรู้สึกอิ่มรู้สึกพอด้วยตัวของเราเองด้วยเนาะ
ครับ เอาละอย่างเมษาเนี่ยถือว่าเลิกงามยามดีปีใหม่ไทยเข้าเดือนมงคลของไทยอ่ะเนาะปีใหม่แต่อาจารย์จะมองว่าการที่จะเอางานมาบรรเลงกันมามาสร้างสรรค์กันมาเอาความอิ่มเอมของอาจารย์อิ่มเอมของผมมา แล้วมาทำให้คนดูเกษมศรีภาพชุดเนี้ยที่อาจารย์จะเอามามีอะไรพิเศษไหม
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่คนทั้งโลกเสพได้แหละ แต่นี้การที่เรามา แสดงงานร่วมกับอาจารย์สอนนะความอิ่มเอมเนี่ยมันชัดมากที่สุดเลย Im-Aem Kasem-Si เนี่ย
คือมันมีสองเทคนิค
สองเทคนิคดูสองเทคนิคแต่ละคนก็มีรายละเอียดเทคนิคโน้นเทคนิคนี้ผมก็มีหลายเทคนิค
แล้วสองเรื่องราว
สองเรื่องราวใช่ มีทั้งตรงกันข้ามมีทั้งเหมือนกันบ้างมีอะไรมันครบถ้วนอ่ะ
คือเรางานครั้งนี้เราเราจะทำมากกว่าที่นิทรรศการอื่นๆที่เราเคยแสดงกันมา
อ่าใช่
เอ่อสิ่งหนึ่งก็คือเพลงกันก็จะเอาเพลงเข้ามาใช้คือในมุมมองของเพลงเนี่ยก็ก็โชคดีที่มีผู้ใหญ่ใจดีไปตีความว่า สีน้ำแบบอาจารย์บรรลุอาจจะใช้เครื่องดนตรีชิ้นนี้อ่าสีน้ำแบบอาจารย์สอนใช้เครื่องดนตรีชิ้นนี้แล้วเอาเพลงเข้ามารวมกันแล้วก็มีเราสาธิตกันแล้วก็มีเพลงเข้ามาประกอบเติมเต็มทั้งหมดเลยให้ให้ให้ทั้งดูงานสวยฟังดนตรีไพเราะแล้วก็ความรู้ในการสอบถามครู
ด้วย งานนี้มันงานที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่ผมเคยแสดงงานมานะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆเขานั่นแหละฮะทำงานได้ดีมาก
อืมต้องขอบคุณมากๆพอมาถึง สุดท้ายสุดท้ายอาจารย์อยากจะ พูดอะไรพิเศษไหมถึงการแสดงครั้งนี้มีเสริมเพิ่มเติม
อ่า เท่าที่นึกได้ตอนนี้นะคือคืองานเนี้ย มันมีเสน่ห์นอกจากที่เราพูดถึงรายละเอียดแล้วเนี่ยโดยโดยภาพรวมเนี่ยภาพของอาจารย์ดีสอนเนี่ยเป็นภาพที่สวย นุ่มนวลอะไรเนี่ยแล้วแล้วภาพผมเป็นภาพที่ดำ
หนักแน่นอ่าหนักแน่น
หนักแน่น <laughs> ผมว่ามันตรงกันข้ามมันแล้วแต่ผมว่ามัน
มาเติมเต็มว่าให้ให้มาดูงานที่นี่ผมว่ามันมันเหมือน อาหารที่
เออมัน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 ต้องมีมันต้องมี
กล่อมอ่า อ่า
มีเข้มมีอ่อนอ่ะ
ครับครับ
มันจะอยู่อย่างเงี้ยมันมัน
สองหนักเบา
แล้วมัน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 จะครบ อรรถรสอ่ะ
ครับ
อรรถรสงานเนี้ยผมว่ามันงานที่ตื่นเต้นแล้วผมว่าดีมากแล้วผมอยากจะให้ เชิญชวนคนที่สนใจสีน้ำนะ
ส่วนตัวผมผมจริงๆอ่ะก็อยากจะแสดงกับอาจารย์มานานแต่ว่าก็ไม่ไม่กล้าแต่อันเนี้ยก็เป็นโอกาสนี้แหละที่ที่เราจะมารวมกันอีกอย่างก็คือว่าที่ผ่านมามันมีช่วงโควิดช่วงอะไรบ้างเราไม่สามารถเอาออกมานำเสนอได้แล้วอันนี้มันเหมือนว่าเฮ้ยเราได้มาเห็นงานจริงๆนะแล้วก็ได้มาดูเนื้อสีไหล
ใช่
น้ำซึมอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าการแสดงครั้งนี้ก็เหมือนว่าเป็นการกลับมาของของพวกเราแล้วก็เอาประสบการณ์ที่เรามีนี่แหละมามามาแสดงให้เห็นให้ให้เห็นถึงความอิ่มเอมในรูปแบบของเราดูแล้วสนุกสุขสนานมีความเกษม
ใช่ ใช่ครับ ครับใช่ ใช่ อืมอืม
อิ่มใจอะไรเงี้ยกลับบ้านไป